สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับแพหนึ่งแพแล้วก็มีฉลามหนึ่งตัวอยู่ในทะเลนะครับ กับเกม Raft นั่นเองอ่า และตอนนี้เนี่ยนี่ไงฉลามนะครับ โอ้โห ผมก็สงสัยเป็นอย่างหนึ่งนะครับว่าฉลามเนี่ย มันมีอย่างอื่นให้กินเยอะแยะทำไมมันต้องมาไล่กินแต่เราวะฮะ ไม่เข้าใจ อ่าภารกิจ ตอนแรกของเราเนี่ยคือสร้างอันนี้ก่อนเลยครับค้อน สร้างค้อนให้ได้เพื่อที่เราจะมาสร้าง แพนะครับ สร้างแพของเราเพิ่มเอ้ยทางไม้ทางไม้ เออถึงไหมถึงไหม ไม่ถึง ไม่ถึงเอาไม้นี้ก็ได้ไม้เออไม้มา โอเค ฮึบเอ้ยฉลามฉลามฉลามยังไม่กัดใช่ไหมมีอยู่แพเดียวเนี่ยฮึ มีอยู่แพเดียวนี้ถ้ากัดก็แย่แล้วนะพี่หลาม นะได้ถังมาหนึ่งถัง โอเคได้ของมาเพียบครับ ว่ายน้ำลงไปเก็บมั่งดิ เออเพื่อจะดีเอ้ยโอ้ยเออ เพื่อจะดี ดีที่ไหนพี่หลามพี่หลาม <laughs> โดนพี่หลามกัด โอ้โห ลงปุ๊บโดนกัดปั๊บ ไม่เท่เลยอ่ะพี่หลามอ่ะ อ่า เราพอสร้างหรือยังไหนดูดิ สร้างเชือกขึ้นมาก่อนนะครับสองอันเออ กลิบกราฟ แล้วก็อ่าสร้างได้แล้วเจียมไปเลย มาทีนี้ก็ต่อเติมต่อเติมสักหน่อยเอ้าไม่พออีก เก็บได้แค่อันเดียวอะ <laughs> ต่อแพได้แค่แพเดียวเท่านั้น ฮึบ ได้ยัง ขาดพลาสติกนี่หว่าอ๋อเราขาดพลาสติกนะครับตอนนี้เอ้ย เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆ ไม่ที่ไม่ใช่ฉลามนั่นเกาะหรือเปล่า เห็นเกาะแวบๆนะครับ เออ เฮ้ยนั่นเกาะจริงๆด้วยครับเห็นเห็นไกลๆเห็นไกลๆ ฮึบ มา มาเอาเอาใบกล้วยมาด้วยใบกล้วยใบกล้วย เฮ้ยไม่ทันไม่ถึงทำไมกันติดติดอะไร ติดอะไรกันล่ะนี่ฮึ ฮึบเออ โอ้โหเกือบโดนพี่หลามงาบ อ่าสร้างได้แล้วจัดไปมีสี่แพแล้วครับ แล้วต่อไปเนี่ยที่เราจะต้องการนั่นก็คือ เป็นอาหาร พวกเขาเรียกว่าอะไรนะ คือน้ำแบบว่าที่ทำน้ำและอาหารน่ะ อ่า เฮ้ยจะถึงเกาะแล้วจะถึงเกาะแล้ว เฮ้ยเสียงอะไรอะโอ้พี่หลามไปไป ไป ไปเลยโอ้โหพี่หลามกัดไม้หายไปหนึ่งไม้ นี่แหน่สร้างใหม่ โอ้พี่หลามเฮ้ยมีเริ่ม เริ่มเห็นแบบว่าน้ำตื้นแล้วครับตอนนี้ เออฮึบ อ่าเริ่มมีปะการงปะการังน้ำตื้น ฮึบ เฮ้ยแล้วทำไมเราเลี้ยวออกจากเกาะอย่างเงี้ย เข้าเกาะกันสิเข้าเกาะได้ไหมดันแพได้ไหมดันดันดัน ดัน ดันไปเข้าเกาะเข้าเกาะเอ้ย โดนกัด พี่หลามอ่ะ เออเราจะสร้างพวกไอ้นี้ได้ไหม โอ้โหยังไม่พอครับตอนนี้พวก ไอเขาเรียกว่าทิศทางที่จะบังคับเรืออะไรอย่างงี้ ไอ้มีพายใกล้สร้างได้แล้วนี่หว่า เดี๋ยวนะพลาสติกขอพลาสติกฮึบเออพลาสติกมา พลาสติกมา พี่หลามหายไปไหนแล้วยังอยู่หรือเปล่า แต่ตอนนี้สิ่งสำคัญนั่นก็คือการที่เราจะ ห้ามขาดน้ำและอาหารครับ เอ่อนี้เป็น คลังเก็บของอย่างนั้นเหรอ แล้วน้ำอาหารอ๋ออยู่นี่อันแรกโอ้โหมองไม่เห็น อ่าครับถ้วยมาก่อน ถ้วย ใส่ไว้นี่ อันนี้ปลูกอ๋อนี่ต้องอันนี้อันนี้โอเค อ่าครับขึ้นมา ไหนล่ะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปึ๊บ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 อันนี้เลขอะไรเนี่ยเลขเก้าใช่ไหม สิบ อ่าครับขึ้นมาครับปลิบปลาบ เพสเพสเพสไม้เข้าไป วางไม้แล้วเราต้องจุดไฟด้วยเหรอ แล้วยังไงเอาเอาน้ำใส่ได้ไหม มันใช้ยังไงอะ <laughs> คือเราต้อง อ๋อเฮ้ยเฮ้ยถังถังถัง <laughs> นี่ตักเอ้าไม่ได้จะตักซะหน่อย นี่เราจะฟึบขึ้นมาแล้วเราก็จะ เทมันลงไปครับนะ ไม้ ไม้ เท อ่า เทแบบติดแล้วไฟก็ติดติดให้เองอะเหรอโอเคก็ก็ดีอยู่นะได้อยู่อะ ตอนนี้เราต้อง มีอะไรไว้ป้องกันพี่หลามบ้างเลยครับ ครับได้ยังอันนี้อ่าได้อยู่โอเค ใส่ไว้เลขสามเลย อ่าเผื่อพี่หลามมาครับ แต่ตอนนี้เราจะเริ่มหิวข้าวแล้วด้วยเนี่ยเราต้องหาทำอะไรสักอย่างอันนี้นะครับเอาไว้ เอาไว้ย่างเนื้อย่างปลาได้นะครับ ขาดเชือกอย่างนั้นเหรอเชือกสามอันเราสามารถคราฟเชือกได้เนี่ย อ่า หนึ่งสองสาม แล้วก็คราฟมาอันนี้ craft อ่าไว้ข้างกันเลย น้ำกับอาหารอย่างละบล็อกไป อือ เยี่ยมยอดอะ แล้วเราสามารถ เดี๋ยวนะ ฮึบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่หลามพี่หลามอย่าไปไป ไปเออโอ้โห ซ่อมได้ไหม ซ่อมซ่อม ซ่อม ซ่อมไม่ได้เหรอ เก็บของก่อน เออเราจะกินน้ำอ่ะ drink คือ ไม่ใช่ เออต้องเอานี้ fresh water แล้วก็ drink คือ โอเค แล้วก็ตักมาใหม่ อ่า แล้วทีเนี้ยไออันเนี้ยเราจะเอาอะไรใส่ได้วะ อันนี้ใส่ได้ไหมเฮ้ย ได้อยู่นะเนี่ยอ่าย่างไป หัวมัน หัวมันย่างไปด้วยได้ไหม ทำไงถึงจะติดไฟได้ เฮ้ยตอนนี้มันจะมืดแล้วอะยังไงดีโอ้โห เริ่มมืด ชีวิตในวันแรกของเรานี้ จะขาดน้ำขาดอาหารตายก่อนไหมเนี่ย อือ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเย้ ตก ตกน้ำทีโดนกัดเลย อ๋อต้องวางวางฟืนลืมวางฟืนนั่นเองนะครับ โอเค เฮ้ยได้น้ำมาแล้วอ่า drink คือ โอเคแล้วก็เติมใหม่ เฮ้ย มันมืดทำไมมืดอย่างนี้ล่ะ มืดโอ้โหมืดแล้วบรรยากาศน่ากลัวมากเลยอะ เราสร้างเพิ่มได้ไหมโอ้โหยังสร้างไม่ได้ขาดไม้อีก เราต้องการไม้นะครับตอนนี้ นะ ฮึบ อ่าสร้างเพิ่ม เฮ้ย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 ไม่เป็นไรว่ายว่าย ว่ายแป๊บหนึ่งว่ายแป๊บหนึ่งได้อยู่ พี่หลามไม่กัด ไปหิวข้าวแล้วอ่ะกินกินได้ไหม pick up pick up มาแล้วอ่ะยังไง อ่า pick up มาแล้วก็กด กิน ฮึบโอ้เพิ่มแค่นี้เองเหรอ เดี๋ยวเราจะลอง หัวมันสิหัวมันอ่า กินน้ำด้วยกินน้ำ ฮึบ ดื่มอ่า สงสัยน่าจะต้องสร้างเพิ่มนะเนี่ยหรือต้องอัปเกรดดี ไอ้พวกไอ้พวกอย่างนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไม วายลงไปเก็บ วายลงไปเก็บแม่งเลยอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวพี่หลาม อย่าไปกลัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่หลามมาพี่หลามมาอือ ไม่กลัวบอกเลย เก็บ เก็บ เก็บสามอันแล้วไว้กลับไว้กลับ ไปเอ้ยเยอะ โอ้โหมันไม่ได้เลยพี่หลาม พี่หลาม พี่หลามเฮ้ยนี่ไม่ถึงอยากเก็บอยากเก็บ เก็บสิโอ้โห น่ากลัวเยอะไม่ลงแล้วไม่ลงแล้ว จะตายจะตายโอ้โหพี่หลามพี่หลามพี่หลามมาแพเราใหญ่ขึ้นแล้วครับจังหวะนี้ โอ้ มากินหัวมันโหไม่ได้เพิ่มเยอะขึ้นเท่าไหร่เลยอะ แล้วเราเอามาจากไหนแล้วพวกหัวมันพวกอะไรพวกเนี้ย อืมวางมันเข้าไป น้ำด้วยดื่ม ต้องดื่ม drink เออ drink อ่า เฮ้ยเฮ้ยนั่นมันถังนั่นมันถังเห็นเห็นถังเห็นถัง ฮึบ เออได้ถังเยี่ยม อ๋อ เฮ้ยนั่นมันเกาะนี่ นั่นมันเกาะนี่ โอ้แต่เราไม่มีอะไรที่จะพายขึ้นไปถึงเกาะได้เลยเนี่ยตอนเนี้ย เฮ้ยยังไงอะพี่หลามฮะมันยังไง ไม่ โอ้ขยะเพียบเลยอยากเก็บอะ อยากเก็บครับบอกเลย เอ้ย ไม่เก็บแล้วไม่เก็บก็ได้ ไม่เก็บก็ได้ โอ้โธ่ มาเรารอมาใกล้ๆก็ได้วะ เอาหมดครับ เครื่องมือในการทำมาหากินของเราหมดแล้วตอนนี้ สร้างมันขึ้นมาใหม่ นะ ใช้อย่างใช้สอยอย่างประหยัด เออ เก็บอันไหนเก็บได้เก็บ เอ้ยอันนี้อันนี้ไม่น่าจะเก็บได้ เออต้องงี้เยี่ยม อ้าวโหเมื่อกี้ไม้หมดเลยนี่ เฮ้ยจะสว่างแล้วครับโอ้โห ไอ <laughs> เราไอ้นี่มาทั้งคืนเลยเหรอนี่ ลากมันก็มาเออ ฮึบ ตอนนี้เราจะต้องสร้างอันนี้ได้หรือยัง อ่าสร้างได้แล้ว เอาไว้ปลูกพืชผักสวนครัวนะครับ ไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน อ่า สามารถใส่อะไรลงไปได้บ้างเนี่ย หัวมันใส่ได้ไหม อ่าใส่ได้ แล้วนี่ล่ะ อันนี้ใส่ไม่ได้ <laughs> เพราะว่าเราเผาไปแล้วกินได้อย่างเดียว หัวหอมเผา อันนี้ก็กินได้อย่างเดียว เออ แล้วเราไปเอามาจากไหนกันล่ะเนี่ย ไอ้พวก หัวหอมเผาหรืออะไรทั้งหลายแหล่ <laughs> เราไปเก็บได้จากไหนมา จากในถังเหรอ นะ เอาในถังก็ได้ ฮึบ มาเฮ้ยนี่ไง ได้ ได้จากในถังมาครับ โอเค มา เราจะปลูก <laughs> ปลูกไว้ก่อน ต้องรดน้ำด้วยไหมเนี่ย โอ้โห ต้องรดน้ำจริงด้วยอ่ะ ฮึบ fresh water จัดไป รดน้ำ โตไปไวนะลูกนะ เฮ้ย พี่หลามมาอีกแล้ว ยังไงจะมากัดแพ้เหรอ อย่า ไปเลย ไป <laughs> โอ้โห ว่ายตรงมาแต่ไกล เอา เฮ้ย มีนกมาขี้ใส่ด้วยอ่ะ เป็นปุ๋ยเหรอ เป็นปุ๋ย เฮ้ย ไม้ ไม้ เออ เอาไม้ เอาไม้ เฮ้ย ไม้ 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 อ่า ไม้นี่เป็นสิ่งที่ดี ดีงาม ดีเยี่ยมที่สุด เราจะเวียงไปให้สุดแขน เอา เอ้ย ถึงไหม ไม่ถึง ไม่ถึง ว่ายเก็บเองก็ได้ อุ๊ย อุ๊ย พี่หลาม <laughs> ไม่เป็นไร พี่หลาม พี่หลาม พี่หลามอย่าเพิ่งมา พี่หลามอย่าเพิ่งมา เย้เฮ้อเฮือมาได้ยังไง นี่แน่ เฮ้ย นก นก นกจิก เฮ้ย ไป ไป โอ้โห มีการมาจิกกินด้วยอ่ะ ตายแล้ว อือ ใส่มันเข้าไป เฮ้ย เราได้อะไรมา อะไรวะเนี่ย use locate signal อะไรสักอย่างนะครับ เหมือนเป็นแผนที่ หรืออะไร เฮ้ย เก็บได้ยังเนี่ย อันเนี้ยฮะ เฮ้ย เฮ้ย ถัง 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 เยี่ยม เฮ้ย นั่นอะไรอ่ะ นั่นอะไรอ่ะ อยากรู้อยากเห็นน่ะ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ โอ้ ต้องการน้ำอีกแล้วเหรอ ฮึบ ฮึบ เฮ้ย เราอยากรู้อยากเห็นอันนู้นครับ เดี๋ยวก่อน ไป วายไป พี่หลามอย่าเพิ่งมานะ พี่หลาม มาแทงนะบอกให้ เฮ้ย ชะพึบ อ้าว เป็นการ อือ เป็นการเรือใครก็ไม่รู้นะครับ เฮ้ย เฮ้ย พี่หลามมา พี่หลามมาแทงนะบอกให้ แทงนะ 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 มันยัง ยังไงอะฮะ โอ้โห แทงไม่ได้ด้วย แทงไม่ได้ด้วย อ่า ลดน้ำมันเข้าไป ลดน้ำ อันนี้เก็บเกี่ยวได้อย่างเนี้ย ต้องใช้อะไรเก็บ ใช้อะไรเกี่ยว stone axe เอ้ย มีปลาให้เก็บด้วยนี่ว่า เฮ้ย ที่ตกฉลามก็มีเหรอ เฮ้ย เอาครับเบ็ดตกปลามาก่อนดีกว่าครับ อ่า เบ็ดตกปลามาคลิปกราฟ ใส่ช่องนี้ แล้วก็ตอนนี้เราจะต้องการอะไรดีเนาะ อันนี้ไว้ปลูกพืชก็มีแล้วเดี๋ยวก่อนนะเราจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับใน part นี้ แล้วไอ้พวกอันนี้เราจะเก็บเกี่ยวได้ยังไงหรือเราจะต้องรอมัน ไอ้นี่กว่านี้ เฮ้ยตกปลาไหนลองดูสิ เฮ้ยมีมีเพลงขึ้น เพลงขึ้นเพราะเราตกปลาหรือว่าเพราะเราเจออะไร ไม่เจออะไรใช่ไหม <laughs> ตกปลา แล้วไม่มีเหยื่อเนี่ยมันจะตกได้ไหมล่ะฮึ เฮ้ยเฮ้ยพี่หลามเฮ้ยได้ด้วยได้เฉย เอา อ๋อได้มาแล้วครับ ได้มาแล้วครับปลาแฮริ่งหนึ่งตัว มาขออีกสักตัวได้ไหมล่ะ อ๋อเฮ้ยเฮ้ยมากลิบกราฟนะ ทีลาเพียปลาอะไรวะได้ปลาอะไรมาไม่รู้นะครับ กินน้ำก่อนกินน้ำ เดี๋ยวหิวน้ำตาย กินนี้ด้วยเออ ฮึบ กิน เอ้ยถังหายไปไหนถังหายไปไหนเก็บถังเก็บถัง ถังถังเฮ้ยพี่หลามมาพี่หลามมาเออ พี่หลามมา พี่หลามมา เฮ้ยเก็บเกี่ยวได้แล้วเยี่ยม เอากดผิดเออจะเอาเอามันใส่ซะหน่อยนี่ก็เก็บได้แล้วโอเค เฮ้ยต้องเอาน้ำน้ำลดลดน้ำ ลดน้ำด้วยโอเค ไหนเรามาลองย่างปลากันหน่อยสิ ปลาแฮริ่ง โอ้ อันนี้ปลา ทิลาเพียอะไรไม่รู้เขาบอกหน้าตาตลกนะครับ แต่เอาปลาแฮริ่งนี่แหละ เอานี่มันตัวตัวใหญ่ตรงไหนตัวแค่เนี้ย ไหนบอกตัวใหญ่ อ่าพื้นที่ของเรามีแค่นี้ก็ เพียงพอนะครับตอนนี้ ฮึบฮึบมาพี่หลามยังไม่มาใช่ไหม พี่หลามพี่หลามอยู่ไหนเฮ้ยเยอะอยู่นี่ ไม่เป็นไรขอเก็บอีกได้อยู่ได้อยู่ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่หลามอย่าอย่านะอย่าอย่าฮืออย่าฮือ เฮ้ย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 โอ้โหพี่หลาม มันช่างดุ พี่หลามมันช่างดุมีอย่างอื่นกินเยอะแยะไม่ไปกินฮือ มากินเราทำไม ไม่เข้าใจ เฮ้ยดึงขึ้นมาครับได้ herring มาอีกแล้วเฮ้ยพี่หลามโอ้โหเราจะไม่ลงเอ้ยไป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 อย่ามากัดอย่ามากัดพี่หลามโอ้โหเว้ยถ้าเกิดอันนี้เราแตกล่ะไม่ได้เราต้อง สร้างล้อมรอบเอาไว้ <laughs> กันพี่หลามกันพี่หลาม เออสร้างให้มันใหญ่ๆขึ้นนิดนึง อ่าตอนนี้เริ่ม เริ่มขยายใหญ่ขึ้น กันพี่หลามกัดไม่งั้นเดี๋ยวพอแผ่นนี้แตกแล้วมันจะหายไปเลยอ่ะ โอ้โหคลื่นลมเริ่มแรงแล้วเนี่ยตอนเนี้ย คลื่นลม พายุสงบเสงี่ยมแปรปรวนทันใด เอเราจะทำอะไรก่อนดีเนาะ <laughs> ตอนนี้ อันนี้มีครบแล้ว เอาเตียงมาสักหน่อยดีไหมล่ะขาดตะปูอย่างนั้นเหรอ ตะปู ทำจากอะไรหนึ่งสองสามเฮ้ยมีเตียงเฉยครับตอนนี้ craft อ่าครับเตียงขึ้นมา แล้วก็นอนตรงไหนดีวะเนี่ย <laughs> นอนมันข้างๆนี้เลยแล้วกัน อ่า เราเป็นแบบว่า เล็กๆไปก่อนนะค่อยขยายตอนนี้ค่อยขยาย ฮึบอ่ากินปลา ลดน้ำลดน้ำหรือไม่ต้องลดฝนตกเมื่อกี้ครับถ้าทางจะยังไม่ต้องลด เฮ้ยเจอเกาะแบบใกล้มากอะ เจอเกาะแบบใกล้มาก ครับอะไรได้บ้างเนี่ยตอนเนี้ย ที่เราจะสามารถ ไปติดเกาะ ไปติดเกาะได้สักแป๊บหนึ่งอะไรอย่างงี้ เอ่อนี่ก็โอ้โหครับไม่ได้ขาดไม้พายก็ขาดไม้แล้วพี่หลามมาอีกแล้วนะ มาอีกแล้วนะ เอ้ยไป คนจะเอาไม้เนี่ยฮึ ขอไม้โอ้โหไม่ถึงได้แต่เชือก <laughs> ได้แต่เชือกคือ นี่ไงขอไม้หน่อย ขอไปดูเอ้ย <laughs> พี่หลามพี่หลามมึงมึงโกงมึงโกงเดี๋ยว พี่หลามมึงโกงกู <laughs> กูไม่ชอบมึง กูไม่ชอบมึงพี่หลาม เด้อ <laughs> กูไม่ชอบมึงอ่ะ กูไม่ชอบมึงพี่หลาม ขอไว้กลับขอไว้กลับ ฮึบ ฮึบ เฮ้ยเฮ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วเฮ้ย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 นอน <laughs> นอน เอาไม่สามารถนอนได้ตอนกลางวันอย่างนั้นเหรอ โอ้โหลุกลุกให้ไวเลยผมนี่ลุกขึ้นเลยครับ ดูซิครับพายได้หรือยังเหลืออันนี้เอ้ยอันนี้ก็ได้แล้วนี่ว่าโอเค เอาติดตั้งไว้โอ้โหใหญ่ซะเหลือเกินตรงไหนดี ตรงนี้เลยแล้วกัน จัดไปเดี๋ยวค่อยเออค่อยขยับขยาย ฮึบ อ่า อ่าหมุนโอเค ทีนี้เราก็จะได้รับลมเพื่อที่จะไปตรงนู้น เราจะขอว่ายลงไปเพื่อเก็บถังเก็บถัง เก็บถังงือ เจะเฮือเฮือเฮือแล้วเฮือ เฮือ กินน้ำเพิ่มเลือดได้ไหมเนี่ยฮือ งืบไม่เพิ่ม กินน้ำทำไมถึงไม่เพิ่มเลือดให้มั่ง อ่าไป ไปทางนี้เลยเออ โอ้ก่อนนี้มันไม่มีอะไรเลยหรือเปล่าวะเนี่ย <laughs> ทำไมมันมีดูมีต้นไม้อยู่แค่ต้นเดียวอ่ะน่ะ มันเหมือนมันจะไม่มีอะไรเลยนะนะก่อนนั้นน่ะ เราคราฟพายเพิ่มได้ไหมโอ้โหขาดสามอ่ะ อ่าแล้วเราจะเอาเรือให้มัน เรือเราให้มันติดติดแถวนี้เข้าไว้ โอเค แล้วก็ฮึบอ่าเก็บเสากระโดงมีสมอให้ไหม อ๋อตอนนี้เราได้มาอยู่ที่เกาะแล้วนะครับบรรยากาศ ดีทีเดียวเชียวแหละ เดี๋ยวก่อนนะเราขาดไม้อะ <laughs> ครับ พวกไอ้ขวานได้ไหมขวานก็ขาดไม้นะครับ โอ้แล้วตอนนี้ มีเกาะมีเกาะ สามารถเก็บได้พวกนี้โอเค ถ้ามีขวานเนี่ยน่าจะ ตัดไม้ได้เนี่ย เรียกว่าตัดไม้ทำลายเกาะ เฮ้ย สำรวจสำรวจให้หมดเออ ฮึบฮึบอ่า ขึ้นมาบนเกาะแล้วเราต้องได้ของกิน ดอกมงดอกไม้โอ้โหเนี่ยอยากได้เลยอยากได้เลย ทางนี้มีอะไรมีแต่โขดหิน และข้างล่างนั้นมัน อืม ปะการังเหรอ อือโดดขึ้น <laughs> ขึ้นบกดีกว่าเดี๋ยวเจอพี่หลามอ่ะ แพเราใหญ่ขึ้นตอนนี้ แต่ว่าถ้าเราอยู่แต่ตรงนี้เราก็จะไม่ได้ของเลยเนี่ยสิ อ๋อต้องสร้างไอ้นี่ขึ้นมา ไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่า small storage box โอเค ไหนล่ะ อ๋อนี่อยู่นี่อยู่นี่ สร้างขึ้นมา แล้วก็ใส่มันไว้กับ แผ่นไหนดีล่ะ <laughs> เดี๋ยวโดนพี่หลามกินเนี่ย ไม่ไม่ค่อยไอ้นี่เลยอ่ะเออจัดไป Open แล้วก็ใส่มันเข้าไปได้ไหม กดแบบว่าไม่มีกดทีเดียวแล้วใส่เลยเหรอ อะไรเงี้ย ต้องลาก <laughs> ลากเงี้ยเหรอ ไปไป โอเค เอาละครับ แล้ว raft ใน part นี้นี่คงต้อง พักไว้ที่เกาะนี้ก่อนนะครับ อ่า แล้วเดี๋ยวเรา part หน้าเนี่ยเราจะสร้างอะไรเพิ่มเติม แล้วจะไปเกาะไหนเจออะไรกันต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกัน สำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ แล้วเจอกัน